วันนี้จะมาพาเพื่อนๆมาดูโหลบอระเพ็ดดองน้ำผึ้งนะคะ อันนี้ก็คือโหลที่แม่หมอทำไว้กินเองนะคะ บอระเพ็ดดองน้ำผึ้งนะคะ แต่บอกว่าตรงว่าตอนนี้น้ำผึ้งหมดแห้งหมดแล้วนะคะ แห้งหมดแล้ว เหลือนิดเดียวนะคะ จะเล่าให้ฟังนะคะว่าการทานบอระเพ็ดดองน้ำผึ้งเนี่ยเราทานแค่สองช้อนชา ผสมกับน้ำร้อนนะคะหนึ่งถ้วยกาแฟ หรือจะทานไปพร้อมกับกาแฟเลยก็ได้นะคะ ใส่ในถ้วยกาแฟตอนเช้าทานได้เลย ก็ทานบอระเพ็ดเนี่ยโหลเนี้ยนะคะ ก็ทานตั้งแต่ทำมาก็ทานไปหลายโหลแล้ว โหลนี้ก็โหลที่ที่สี่แล้วมั้ง มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ก็เดินทางไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชล แล้วก็ไปล่องเรือชม ชมอะไรเขาเรียกชมภูเขาชมแก่ง แล้วก็เขาเรียกว่าเขาช่องลมอ่ะ มีมีบันไดเดินลงไปสองร้อยขั้น แล้วก็ต้องเดินขึ้นสองร้อยขั้นนะคะ คือปกติแล้ว เราจะค่อนข้างเหนื่อยในการขึ้นบันไดใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าคราวนี้เดินลงก็สบายเลย เดินขึ้น ขึ้นสองร้อยขั้นติดต่อกันก็ไม่เหนื่อย ก็ไม่รู้สึกหอบ ไม่รู้สึกเหนื่อยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ เป็นเพราะเรากินบอระเพ็ดดองทุกวันนะคะ ไอ้ไขมันที่มันอยู่ในเส้นเลือดเนี่ย มันก็ไม่ไปเกาะในเส้นเลือดนะคะ ทำให้ระบบการหายใจของเราอะดีขึ้นนะคะ การสูบฉีดโลหิตของเราดีขึ้น ไม่มีไขมัน อันนี้คือข้อ ข้อดีเลยนะคะ ไม่เหนื่อยไม่หอบนะคะ ทั้งๆที่มีน้องข้างๆที่เดินด้วยกันเนี่ย พอขึ้นมาถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยต้องปั๊มหัวใจ เพราะว่าหายใจไม่ทันเหนื่อยหอบนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดว่าการทานบอระเพ็ดดองน้ำผึ้งเนี่ย มันช่วยลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ ทำให้เราไม่เหนื่อยง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้เราทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแก่เดินไม่ไหว บอระเพ็ดดองน้ำผึ้งเนี่ยเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ช่วยให้เราแก่ช้าหน้าเด็ก ที่สำคัญเซ็กดีด้วยนะคะ ใครสนใจก็สั่งมาได้นะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโหล แต่โหลที่เราจะส่งให้ไม่ใช่โหลแค่นี้นะ โหลสูงกว่านี้นะคะ น้ำหนักประมาณเกือบสามกิโลนะคะ บอระเพ็ดสดดองน้ำผึ้งสนใจทักได้เลย ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง หก แปด นะคะ บอระเพ็ดดองน้ำผึ้ง